สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมสมพงษ์ .คอม แห่มเช่นเคยนะครับ ในบรรยากาศยามแลงนะครับ ตะวันตกดินแล้วนะฮะ ก็วันนี้ก็นะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับทำคลิปนี้นะฮะ เพราะว่า ทุกปีนะครับ ผมก็ไปหามันอยู่นะฮะ แต่ว่าปีนี้นะครับ ผมก็มองว่ามันจะมีก่อนะครับ สิ่งที่ผมกำลังอู้ถึงนั้น นั่นก็คือแมงมันนะครับ แมงที่มันอยู่ในดินนะครับตอนนี้ได้เวลาที่มันจะออกมาละนะครับ เพราะว่าตะคืนเนี่ยฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพอตีพ่งเดิมมันนะครับ ว่ามันจะมีหั่นอยู่ก่อนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปพอนะครับ ผมมีอุปกรณ์นะครับสองสามอย่างด้วยกัน เวลาเก็บแมงมันนั้น มันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ เพราะว่าแม่มันเนี่ยมันโคบเจ็บนะครับ คันขนาดอะนะฮะ อ่าหนึ่งนะครับ เอานี่ก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับ ไฟฉาย นะครับ ไฟฉายก็ แล้วแต่นะครับ อันนี้เพราะว่ามันเข้าเอ่อมันเข้าคืนตัวนะครับเราก็ต้องมีไฟฉายในการส่องนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้เป็นไอเทมเสริมนะครับ อันนี้ตะเกียบนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ มันป้องกันแม่มันได้นะครับเราเอาตะเกียบเนี่ยกีบขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้นะฮะ อ่าดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็น ขี้เต่านะครับ อันนี้เป็นขี้เต่านะครับ ก็ เอาไว้ป้องกันไม่ให้แม่มันเข้ามาใกล้เฮานะครับเฮาก็อุยอุยอุยข้างๆนะครับ แม่มันก็บ่สามารถที่จะเข้ามาใกล้เฮาได้ เพราะว่ามันฮ้อนนะครับ มันเป็นด่างเป็นกรดด้วยนะครับ อันนี้มันทำให้แม่มันบ่เข้าใกล้เฮานะครับเฮาก็ป้องกันตัวโดยการใช้ขี้เต่านะครับ แล้วอุปกรณ์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือขวดพลาสติกนะครับ ขวดหยังก็ได้นะฮะ ก็เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปพอวิธีการ ไปเก็บแมงมันกันดีกว่านะครับเราจะไปพอทำเลการหนังการเก็บยังไงนะครับเราไปพอพร้อมๆกันได้เลยครับไปตามผมมาครับ เอ่อตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บริเวณจุดเดิมมันแล้วนะครับก็คือพงเดิมมันปีที่แล้วนะครับผมว่ามันจะออกก่อนนะครับ วิธีการสังเกตว่ามันจะมีหรือว่ามันมีนะครับเราก็ พอรอบๆก่อนนะครับถ้ามันมีเนี่ยแม่มันถึงบินขึ้นหยาบๆนะครับแต่ว่าเรามาแน่ใจนะครับเราต้องลงไปพอ ตีโพงมันแตะๆนะครับเพราะว่ามันจะถ้ามันมีมันก็จะขึ้นมาต่ำหันนะครับ เนาะอย่างใดเราก็ ไปพอใกล้ๆเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมสังเกตรอบๆก่อนเนาะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ม่งเดิมของ ปีที่แล้วแล้วนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ ปีที่แล้วออกสี่ห้าพงนะครับสี่ห้าหูก่อนนะครับเก็บปอมตันนะครับ ปีนี้ คาดว่า นะฮะ ยังบ่ออกเตื้อนะครับต้องรอให้ฝนตกแหมสักแห่ใหญ่ๆนะครับ ก็คงจะออกตีเดิมนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมา ว่าจะมาถ่ายทำนะครับนึกว่ามันออกผมก็เลยฝั่งมานะครับ นะฮะ อ่ะท่านผู้ชมครับไหนๆก็มาแล้วนะครับมาให้เป็นการเสียเวลานะครับยังไงผมจะสาธิตการเอ่อเอาแมงมันแล้วกันนะครับ สมมุติว่านะฮะสมมุติว่า อันนี้นะครับฝา น้ำโคกนี่นะครับฝาขวดน้ำนี่เนาะสีแดงๆนี่นะครับ เป็นแมงมันออกนะครับเป็นหูแมงมันออกนะครับ อ่าสิ่งที่เราต้องทำ นั่นก็คือนะฮะ อ่านี่นะฮะ อันนี้คือขี้เต่านะครับเราก็อุยยิงอี้นะครับ อยู่ป้นเราเราก็อุยนะฮะ เราจะอยู่เราจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เอาขี้เต่านะครับ อุยล้อมรอบตัวเราไว้นะครับ อ่า ล้อมรอบตัวเราไว้อี้นะครับ นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วแม่แมงมันมันก็จะมานะครับเดินมาต่อมเนี้ยมันก็จะ มาโดนขี้เต่านะครับมันก็จะบักก้าเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ขวดของเขา นะครับก็เอาไว้ใกล้ๆเนี่ยฮะ จะเอาลอยอีกก็ได้นะครับเวลามันออกมาเขาก็เก็บนะครับวิธีการเก็บเนาะ อ่ะมาดูนะครับ วิธีการเก็บนะครับ นะครับ ใช้ตะเกียบนะครับ อันนี้ ดีที่สุดนะครับใช้ตะเกียบก็ได้หรือว่าใช้มือเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าผมจะถนัดตะเกียบนะครับผมใช้ตะเกียบในการกีบกีบเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในขวดนะฮะกีบเสร็จแล้วก็เอามาใส่ในขวดนะฮะอันนี้เป็นการป้องกันแม่มันได้ดีที่สุดนะครับ ก็สาธิตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหา คลิปแมงมันนะครับคลิปการเก็บแมงมันมาให้ท่านผู้ชมได้พอกันแน่นอนนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมพงษ์ ดอท คอม ตัวนะครับเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันนะครับก็วันนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ